จริงๆที่ร้านเนี่ยก็มีงานมีดหมอของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนอยู่หลายเล่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมงานมีดหมอหลวงพ่อบุญมี ซึ่งเป็นงานของช่างเมืองแล้วก็ผมคิดว่าเล่มนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อยเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งช่างเมืองเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นหนึ่งใน7ช่างหลักของหลวงพ่อบุญมีที่อยู่ในยุคแรก แล้วมีการสร้างมีดมาตั้งแต่ปี 2480 ถึงราวๆประมาณสักปี 2510 เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยคนที่ทำมีดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรุ่นลูกของท่าน ท่านก็ทำบ้างปะปลาย นะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือตัวทรงมีดส่วนใหญ่ของบ้านช่างเมืองเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนทรงปลีกุ้ง มีความเรียวยาวในแบบลักษณะแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าความแตกต่างของในรุ่นนี้ก็คือจะมีความอวบอ้วน ตัวใบมีดจะมีการ เขาเรียกว่าทำในรูปแบบที่กว้างออกไปนะครับ กว้างกว่าเดิมขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับลองดูสังเกตจากตัวใบมีดและก็ด้ามจับนะครับ บริเวณด้ามจับเนี่ยถูกออกแบบให้มีการทำที่กลม แล้วก็จับได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนครับว่ามีดที่มีลักษณะแล้วก็ดีไซน์ที่แตกต่างแบบนี้เนี่ยล้วนมาจากคนที่ต้องการอยากได้มีดที่จับกระชับมือหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ย หลวงพ่อบุญมีจะให้ช่างทำมีดตามความต้องการของลูกศิษย์ที่เข้ามาหานั่นเองนะครับผมนะซึ่งในเล่มนี้เนี่ยอักขระเนี่ยแน่นนะครับ แถมที่สำคัญก็คือ ในการสะสมมีดของช่างเมืองเนี่ยโดยทั่วไปในรุ่นอื่นๆเนี่ยก็มักจะมีลักษณะการตอกที่คล้ายๆกัน แต่ในเล่มนี้เนี่ยมีจุดที่แตกต่างอยู่หลายจุดอยู่พอสมควรนะครับผมนะแถมราคาบูชาเท่าๆกับเล่มปกติด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวพามาดูทีละส่วนแล้วกันนะครับ บริเวณตรงปลายเนี่ยจะเป็นมะอะอุใช่ไหมครับตอกลักษณะอุดด้วยอุณาโลมด้านบน แล้วก็ถัดมาชั้นล่าง จะเป็นปีกานะครับ ตอกปีกาปิดไว้ ซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยมักจะใช้ตัวปีกานะครับเนี่ยคำว่าปีกาคืออยู่บริเวณตรงนี้นี่ นะครับเนี่ยผมวางตรงนี้ดีกว่าอาจจะได้อธิบายชัดๆนะครับเนี่ย ตัวปีกาตรงนี้นะครับเนี่ย จะเป็นการปิดจบประโยค ของการตอกอักขระหรือการเขียนข้อความเช่นกันนะครับนั่นหมายความว่าจะเป็นการอุดไม่ให้พระคาถาเนี่ยไหลออกจากมีด โดยอักขระที่ตอกบนใบมีดนะครับ สักกะสะวชิราวุธัง เวสสุวรรณสะคทาวุธังนะครับ ก็จะตอกเกี่ยวกับ วชิราวุธแล้วก็กระบองขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นเหล็กขาวนะครับเคลือบด้วยนิกเกิลด้านนอกนะครับทำให้มันเกิดสนิมได้ยากแล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยจะเป็นหัวใจธาตุกรณีหรือว่าหัวใจธาตุทั้ง4เป็นบทย่อแล้วก็ตรงกลาง จะเป็นพระคาถาพระเจ้าครอบโลกนะครับหรือว่านโมพุทธายะ นะที่ทำออกแบบมาให้มีการครอบคำว่าโมกับพุทธไว้ตรงกลางนะครับ อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็ทีเด็ดไม่แพ้กันก็คือ บริเวณตรงปลายเนี่ย ใช้ยันที่มีพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องของมหาอุด นะครับสายเหนียวสายคงกระพันไว้ตรงปลายซึ่งปกติแล้วจะไม่ใช่แบบนั้นปกติในลักษณะการอุดคืออุดด้วยอุณาโลมแบบปกติแบบนี้ นะครับเนี่ยนะแบบตรงปลายเนี่ยแต่ว่าเล่มนี้คือใช้เป็น เขาเรียกว่ายันมหาอุดแล้วก็อุดด้วย นะมะพะทะด้วยนะครับถัดมาด้านล่างเองก็เช่นกันยันกระบองไขว้ก็มีจุดลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างในเล่มก่อนๆหน้าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในการตอกลักษณะนี้นะลวดลายหาได้ยากรวมไปถึงในส่วนของยันพระพุทธตรงนี้ด้วย บริเวณด้านล่างเนี่ยยันพระพุทธนะครับ จะเป็นพระพุทธแบบเทพพนมหรือว่าประสานมือหรือพนมมือ แบบนี้นะครับซึ่งแตกต่างเนาะในรุ่นอื่นๆนะครับเนี่ยเทียบเคียงแต่ว่ามันคนละลายมือนะแต่ว่าโดยทั่วไปลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับคือเป็นฐานตัน เรียบๆนะครับผมแต่ว่ารอบนี้คือได้เป็นเทพพนมนะครับงานช่างเมืองเหมือนกันนะอันนี้งานช่างเมืองเหมือนกันเนี่ยเทียบเคียงกันเลยเพราะฉะนั้นเล่มนี้จะมีความหายากกว่าเพราะว่าในลักษณะเฉพาะ นะของมีดทำขึ้นมาน้อยนะครับไอ้คำว่าหายากในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าวัสดุหายากนะทุกอย่างหายากนี้ใช่ไหมไม่ใช่ลวดลายที่ต่อมีความเฉพาะทางที่มากกว่าซึ่งปกติแล้วเราจะเจอลักษณะแบบนี้เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าชื่นชอบในลักษณะแบบนี้นะครับมีฝักให้พร้อมนะเนี่ยฝักเขา นะครับจบราคา 15,000 บาทงานช่างเมืองแต่ถ้าชอบแบบลักษณะดีไซน์แบบด้ามไม้โมกก็ 13,000 บาทแบบนี้นะครับ ก็สนใจติดต่อได้มีบัตรรับประกันให้นะครับบัตรรับประกันแท้ให้แบบนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปมีดนี่แหละด้านหลังก็จะเป็นการรับประกันของทางร้านนะครับผมดูแลไม่ทอดทิ้งไปไหน นะครับแต่ว่าจะออกบัตรให้ทุกเล่มเนี่ยออกบัตรไว้อยู่แล้วแหละแต่ไม่ได้เอามาโชว์เฉยๆนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ